สวัสดีครับ มาพบกับผมอ้วน Fat Bike Shop กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มี cruiser สุดหล่อนะครับ Honda Rebel สามร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ไมล์ เจ็ดพัน โลนะครับ คันนี้สภาพนางฟ้ามากนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราเรามาดูนะครับ cruiser สุดหล่อนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงนะครับ คันนี้บอกเลย Honda Rebel สามร้อย นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สภาพนางฟ้าอีกแล้วครับ ไมล์ เจ็ดพัน โลครับ คันนี้ ดูเลยครับเลขไมล์ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าโล เจ็ดพันห้าร้อย ครับ รถมือเดียวนะครับ เจ้าของซื้อสดป้ายแดงเลยนะครับ สภาพสวยๆเลย รถไม่มีล้มไม่มีชนครับ สวยกริบ ดูถังนะครับ มาดูเครื่องนะครับ เดิมๆหมดครับ ไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับ คันนี้ภาษีหกเจ็ดนะครับ น่าจะถึงเดือน ไหนเดี๋ยวต้องไปดูในเล่มอีกทีนะครับ นี่ครับ โช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ นี่ครับ ยางติดรถมานะครับ ดอกยังเต็มนะครับ แต่ว่าอาจจะเสื่อมสภาพตามปีนะครับ ตามตามอายุของมันนะครับ นี่ครับ จานเบรกยังเต็มเต็มแน่นๆเลยครับ เครื่องใสกิ๊บสะอาดเลยนะครับ ไฟหน้าใสๆนะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนเลยนะครับ มีกระจกแต่งนะครับคันนี้ กุญแจสองดอกครับ นี่ครับ ถังสวยๆนะครับ เนี่ยจะเลอะรอยมือผมนิดนึงนะครับ นี่ครับเงาเลยนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เช็ดกล้องก่อนครับ อ่า นี่ครับ โอเค ใสๆเลยนะครับ โซ่สเตอร์นะครับ ติดรถมานะครับ ยังเต็มๆนะครับ ใช้ได้อีกหลายพันโลเลยนะครับ ชุดสีสวยเลยนะครับ เรียกว่ารวมๆคือรถสวยเลยครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมมีผ่าท่อมานะครับ เสียงนุ่มๆนะครับ ไม่ดังมากแต่ก็กำลังพอดีพอดีนะครับ เสียงเหมือนท่อแต่งเลยครับ ไม่รู้ว่าทำจากร้านไหนมาครับ เสียงเพราะมากครับ เดี๋ยวเราเรามาดูระบบไฟกันครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ โอเค เราลองมาฟังเสียงเครื่องเสียงท่อกันดีกว่าครับ ท่อลั่นๆนะครับ เครื่องเงียบนะครับเดี๋ยวผมอุดท่อให้ฟังนะครับ นี่นะครับเครื่องเงียบกิ๊บ ไม่มีดังไม่มีควันแน่นอนครับ โอเคเดี๋ยวเรามา เบิ้ลฟังเสียงท่อครับอาจจะเบิ้ลไม่ดังมากนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะเสียงดังมากเกินไป ก็ประมาณนี้นะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับของเรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัดนะครับ หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ใครหรือใครสนใจอยากจะเข้ามาดูที่ร้านก็ได้นะครับร้านของเราอยู่ที่ถนนพระรามสามนะครับติดกับวัดดอกไม้นะครับ หรือหามาไม่ถูกไงก็โทรมาหรือทักแชทมาได้เลยนะครับผม ใครที่ หารถหล่อๆอยู่นะครับบอกเลยว่า สามคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่นี้นะครับสวยทุกคันนะครับรวมถึงน้องดีแท็กเกอร์นะครับก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับอันนี้ก็ดูรีวิวได้เลยนะครับย้อนหลังดูคลิปได้เลยครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามเพจนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ ก็ยังไงติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ